ที่สาม หมวดเชิดกองปราบนี่ไม่ห่างมุมแล้วครับทฤษฎีเข้มมา ถึงเวลาปล่อยของแล้วครับมีอะไรเด็ดปล่อยมาเลยไม่ต้องรอ เด้งไปแล้วสองเมตร โอ้ยยอดธันวา เพชรดำ แยกแยก แข่งมาหมัดคืนรวบล็อกโหน เพชรดำหมุนยอดธันวาตี ลูกล็อกลูกหมุน ไอ คิว ร้อยแปดสิบ โอ้
ช่างภาพถ่ายรูปข้างเวทีอย่าเปิดแฟลชหน้ากล้องครับนะเครื่องตาครับ ปิดไฟแฟลชหน้ากล้องด้วยครับ
โอ้
นักมวยเครื่องตานะน้องผมแดงอ่ะตายปิดปิดหน้าแฟลชนิดนึงครับปิดไฟหน้าแฟลชนิดนึง
ขยับขยับใกล้เข้ามาเพชรดำยิงหมัด ยอดธรรมถีบยานวัฒน์เสียบด้วยเข่าซ้าย
ผมบอกแล้วว่าใครกินใครเนี่ยฝืดคอกันแล้วกันครับ
ดูครับลูกขวาง ใครข้อแข็งกว่าใคร ดู ตีมาเสียบคืน ยอดธันวาตีเพชรดำดึงมา ตัวรอดออกนอกเชือก กรรมการแซะออกมา เบียดเข้าหาวางแข้งขวายิงหมัดขวาเพชรดำยอดธันวาขวาอ้าว
นี่ครับ
เสียจังหวะหัวถลำแล้วยอดธันวา วางแข้งขวาครับเพชรดำยิงหมัดขวาอ้าวละขวาเจอขวาศอกมาศอกขึ้น
นี่ครับ สูงเดินต้องเสียงดังนี่มาเยอะเนี่ยสาเพลงยังเยอะเนี่ยอ้าวมายกที่สามครับยกที่สี่ครับ
เพชร เพชรดำยอดธันวายอดธันวาเพชรดำ อ่า อย่างนี้มาแลกกัน เออ แยกแยก
นี่ครับ คนทันคน เพชรตัดเพชรน่ะน่ะเฮ้ย
แข่งมาแข่งคืน
ใครจะชัวร์กว่าเดี๋ยวรู้ใครจะชัวร์กว่า
หมดเชื่อเบื่อทวงศอกมาแข่งไปดู
ใครจะชัวร์กว่าโอ้โห เสียบเจอศอก
โอ้ย
เสียบเสียบมา ดึงมาเจอศอกไหม อ่านี่ครับ
กรรมการแยก
โอ้โหดูเดือดดูเดือดเลยเพชรดำแดงน้ำเงินยอดธันวาครับขวาไปซ้ายเกิน
สมกับคู่ชิงแชมเปี้ยนเข็มขัด ของโกสปอร์ตรุ่นสามสิบสองกิโลกรัม
บิดบิดหมุนหมุนหมุนตีตี
นี่ครับ กดไว้กดไว้
ยอดธันวาเพชรดำเพชรดำยอดธันวา แยกวรวิทย์แยกออกมา
นี่ครับแดงเนี่ยต้อมยุทธนาครับ
นี่ครับ
น้ำเงินเสียต้อมอาศึกมวยไทยครับ
เอาคนละแข้งต่อยบัตรมา นี่ครับจังหวะการจับที่ใครจะจับได้ดีกว่ากันแค่ตีมาก่อนยศธันวา
ตีแล้วยันคาไว้
ตีบ้างเพชรดำ
ตีเกี่ยวเชือกกรรมการแกะ
โอ้ยครับ
หมัดมาแล้วครับยอดธันวา
ดวลบัตรเอาคนละแข้ง จับไว้ขวางไว้
เพชรดำ
ขึ้นคอไว้ยอดธันวาเพชรดำจะหักได้ไหม นี่ครับเจอเข่าขวางไว้ นี่ครับยังเหลือเวลาอีก อะไรมาเกิดขึ้นได้ทุกอย่างทุกเมื่อทุกขณะ
ดูการล็อกแขนครับ
อยู่ที่น้ำอดน้ำทน
กรรมการแยกออกมา จ้วงด้วยหมัดเพชรดำ
นี่ครับลูกแข็งแรงครับ
ดูการ ลุกหมุน โอ้ย แข้งมา
นี่ครับเตะบาบางเอาได้คนละแข้งคนละหมัด
แข้งคืน ยิงหมัด กลัวซะเมื่อไรครับ เดินก็ดีหนีก็ไม่น่าเกลียดหมัดมาแล้วน้ำกระจายศอก
โอ้ครับ เอา อะไรมัน
รวบล็อก
มันยังเหลือเวลาอยู่
หมุนมาตี โอ้ย เบิ้ลไปสองแข้ง ในระยะประชิดกรรมการแยกออกมา นี่ครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมการแก้เกมครับ โอ้ยโดนหมัด
โอ้นี่ครับ
หน้าสะบัดไปเหมือนกันแล้วครับ แต่ว่าค้างยังแข็งก็ว่าค้างหิน แย่ ออกข้างนิดเดียวครับ อ้าว
โอ้โหครับ
ที่หน้าบ้านของตัวเองเลยครับสไลเดอร์มัด
เอา
แม่
ยังเหลือหมัด ยังเหลือหมัดอยู่ครับ
ผิวเข้มนะครับ โอ้ย หวานคนละหมด
อ้าวหมดยกสุดท้ายครับ
ยกเสือผลการแข่งขันชูมือประเทศมุมน้ำเงินครับ ยอดธันวาอาจศึก